กัน ช่วยกันดิ
สี่ใบ 50 บาทค่ะป๋า อยากได้อะไรชี้เอา ชี้เอา
ทำไมอะครับ
ได้ทั้งร้าน ยกเว้นคนขายกับคนส่ง
ขายคนอื่นทำไมผมไม่ขายอ่ะ อะไรวะ
เอา ผมซื้อห่วงเดียว 300
ห้าใบกับชุดใหญ่
มันเหมือนกัน มาด้วยกัน
ผมซื้อไม่ขาย
เนี่ย เนี่ย เมื่อกี้ยังหมุนเร็วอยู่เลย พี่นัทใส่
เว้ย เฮ้ย นัทไปไหน
พี่นัทใส่ดิ ใส่
เว้ย เนี่ย กูมีตังค์แต่ซื้อไม่ได้ เฮ้ย อะไรวะ เออ ยืนบอกขอให้ยืนออกห่างจากโต๊ะเนี่ย แค่เนี้ย ไม่ได้เอา ไอ้เย็ดเข้ ตังค์ผมมีพระเจ้าเลย
เอาห่วงเดียว พี่เล่นงี้ห่วงเดียว ผมขอห่วงเดียว ผมว่าลูกศรไม่หมุนถูกห่วงผม
ไม่ ผมก็เสียตังค์ไปเยอะแล้ว
ห่วงเดียว 300 เนี่ย
เอ้า ผมก็เสียไปแล้วอ่ะ
ขอห่วงเดียวอ่ะ ผมว่าลูกศรไม่ถูกห่วงผมอ่ะ
ไม่ ผมเสียตังค์ไปแล้วอ่ะ ไม่ อย่างนี้ไม่ใช่
ลูกต่อไป ไปกันต่อ
เฮ้ย
ของมันคืน มันไม่ใช่อ่ะพี่ ผมขอแค่เก้านะ พี่ถอยออกจากโต๊ะเลย
ไม่ ทำไม ถ้าบริสุทธิ์ใจทำไม อันนี้มันเสี่ยงดวงมาก
เนี่ยผมห่วงเดียวเนี่ย
ไม่ ผมแจกคืนแรกแล้ว
100 อ่ะ เอา 500 ก็ได้มา
โอ้ ผมก็รู้แบบนี้แหละ ไม่ใช่ ผมก็อยากได้ซื้อคืนแรก
ไม่ใช่ เอาไปต่อเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ผมก็อยากได้เหมือนกัน แต่ผมรอดู
หมายเลข 6 หมายเลข 8 หมายเลข 6 นับ 1 นับ 2 นับ 3 เลือกของรางวัลได้ทั้งนั้นเลยจ้า พร้อมแล้วไปกันต่อ เบอร์เดียวใบเดียว 10 บาท สามใบ 20 ค่ะ สองชุด